สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปที่ผู้ทุกคนเด้อสวัสดี เอฟ ซี ช่างน้อยพาเพลิน พี่น้องเบิ่งน้ำพี่น้องนะเต็มทุ่งนาเลยนะครับน้ำแห้งน้ำไหลแห้งครับพี่น้อง ช่างกำแพงยังไม่มาเลยนะครับตอนนี้ มีแต่ช่างทำโดม <laughs> เพิ่นเอาดินมาใส่ให้ ดินที่ขุด เจาะหลุมฝังเฮ็ดเสาพี่น้องนะ ดินที่ขุดทำเสา ก็ดีกันพี่น้องตกมาจังสิได้แน่นเดี๋ยวเบิ่งกำแพงนำ เพราะว่ามันจะแน่นได้ซ้ำไหนครับพี่น้อง นี่แหละพิสูจน์กำแพงของเราด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งยามไปเบิ่งข้างนอกก่อน ไปเบิ่งรากฐานกำแพงก่อน ตอนนี้ช่างทำกำแพงยังไม่มานะครับตอนนี้ ช่างทำกำแพงยังไม่มาเลย เละตุ่มเปเลยพี่น้อง อืมไม่มีขยับเลยนะครับ แข็งแรงมากแข็งแรงมาก มันนี่คาดว่าสิมาบุเนี่ยฝนตกถล่มทั้งคืนนะครับตกแบบแห้งทั้งคืนเลยพี่น้อง พี่น้องก็เบิ้งพี่น้องน้ำเต็มให้หน้าเลยล่ะเต็มอยู่น้ำตกทั้งคืนเลยฝนตกหนักทั้งคืน ปีนี้ฝนดีแห้งปีนี้ นี่ครับเพิ่นเอาเพิ่นเอาใส่สีได้พี่น้องมาเบิ้งพิธีเพิ่นใส่เสาพี่น้องละ นี่เพิ่นใส่เสาแบบนี้นะครับนะครับ ใส่เสาแบบนี้แล้วก็จะอมขึ้นไปประมาณโอ้ห้าสิบกว่าห้าสิบเซนได้ครับผม ประมาณนี้ อัปเดต กำแพงครับพี่น้องครับสูงดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งฐานรางก่อนพี่น้องว่ามันจะแข็งแรงซ้ำไหนครับผม ตกมาหลายๆก็โอ้ตายตายตายลื่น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  <laughs> ตกมาแล้วตกมาก็ดีกันพี่น้องเดี๋ยวพิสูจน์กำแพงนะผมว่าจะแข็งแรงหนาโอ้พี่น้องละ นี่ครับความหนาของกำแพงครับผมหนามาก หนามากหนามาก ค้ำยันไว้นะครับมันมันอันนั้น แบบว่ามันมันมันใหญ่พี่น้องก็เลยค้ำไปสวงไปช่วงไปครับผม โอเคไม่เป็นไรนะครับ แน่นแน่น แน่นหนาถาวรดีครับพี่น้องแน่นหนาถาวรดี สิได้ต้องเท ต้องเทปูนนะพี่น้องต้องเทปูนนะครับมันถึงจะแน่นดีนะครับ ต้องเทปูน แค่ไหนพี่น้องเนาะ แน่นหน้าดีครับผม โอ้ นี่ช่างทำโดมนะครับ สองจิตสองใจครับพี่น้องสร้างทำโดมมา ฝนแห้งหลายครับพี่น้องฝนแรงมากนะครับเมื่อคืน ช่างกำแพงเราจะมาไหมวันนี้รอลุ้น ตกทั้งคืนเพิ่งหยุดตกนะครับผมเพราะก็หยุดตกครับพี่น้องน้ำกำลังไหลทางอยู่ ตกแห้งแห้งคุณ วันนี้อากาศฝนดีมากนะครับวันนี้ <laughs> หัว หัวสักแล้วหันเด้อดิ <laughs> ฝนดีฝนดีปีนี้ ทำความสะอาดเอาพี่น้อง หันลงคนปล่อยไปรถเด้อจะไปน้ำรถเด้ คุ้มรถมาเลยหนัก ฝนดีมากนะครับตอนนี้ ช่างทำหอ ช่างทำหอพักก็มาแล้วนะครับมาเฮ็ดนะครับพี่น้องแล้วก็สร้างเฮ็ดโรงอาหารก็มาครับพี่น้องมากันทุกคนแล้ว เหลือรอช่างทำกำแพงวันนี้จะมาไหมเล็กจะขอบอครับพี่น้องมัน คิดว่าน่าจะไม่มาครับพี่ น่าจะไม่มาครับโอ้ยพี่น้องมองน้ำพี่น้องเนาะ ตกดีครับฝน โอ้ก็สิแน่นดีแล้วเทปูนแล้ว เทปูนแล้วแน่นหนาถาวรครับ จะได้เอาปูนกรอกลงไปให้เต็มครับพี่น้อง จะเอาปูนกรอกลงไปให้เต็มนะครับ โอ้พี่น้องก็เลยแนวจอดีฮะ แนวปาดเลยพี่น้อง ยังไงล่ะ ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อบ่บ่เราเขาต้องหาจังเป็นดอกเขาข่อยเขากัน เป็นน้ำน้ำผืนของเขาเขาข่อยเอามือ ตัดเสาต่อพี่น้องตัดเสา ช่างทำโดมมาลุยงานต่อแล้วนะครับ ว่าสร้างมาบ่เนาะบ่เนี่ย
มาจอบเบิ่งติ
มาขึ้นนะมาขึ้นก็ตกบัดขึ้นเขาก็เศร้าอยู่แล้ว
ว่าสิมาเข็นดินนี่ล่ะคันบ่เซาก็บ่ได้เฮ็ดงานเหล็กว่าสิมาเข็นดินออกมันละเอียดไป
มามาอยู่แล้วดิ แต่ว่าใครแน่ล่ะวะเนาะ ถ้าเขาไปเก็บเห็ดได้ไหมยุดอัญโสเห็ดปวก
โอ้ออกแล้วแม่นบ่
โอ้ยสองรอบสามบ่รอบสามแล้วบ่เนี่ย
ไปว่ามันสามรอบสี่รอบ
แม่นอันนี้รอบสามเขาเจ้าหูจักหม่องนะยาย เพราะว่าคนที่ข่อยก็โทรมาเฮ็ดออกแล้วเด้อจังสินะ เขาก็ไปบัดนี้
แต่ฝนบ่เซาตั้งเสาก็สิไป
หาล้อกันแล้วดิ
หาเลาะคือกันล่ะ
ว่าหน้าฝนเนาะฝนปีนี้มามาเร็วครับปีนี้ฝน โอ้นายสร้างใหญ่เพิ่นจัดการเลยพี่น้องมัน ปาดได้มั้ย ใช้แบบปาดแล้วเลยพี่น้อง อันนี้เสาที่จะต่อขึ้นไปนะครับต่อขึ้นไปเทิงครับพี่น้อง ให้ยาวหกเมตร ฝนดีแห้งฝน ฝนดีมากเลยครับแล้วไปเบิ่งกำแพงด้านหน้าครับพี่น้อง ดินกับสุดลงบนดิน สิเดชมไม่อีกหลายแล้ว มันไหลออกมาท่านเทปูน พอท่านเทปูนไหลออกไปครับพี่น้องนะครับสร้างเอาดินจนนี่แหละ เอาดินตัวนี้ออกไปทิ้ง ทำความสะอาด ทำความสะอาด ตอนนี้ก็ประมาณแปดเก้าโมงแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเขาก็หยุดโตนี่แล้วพี่น้องตกทั้งคืนเลยครับผม แต่ว่ามาแห้งแล้วก็หยุดแห้งแล้วก็หยุดครับแต่ว่าตกทั้งคืน พี่น้องเราบงดินเสาะลงเบิดครับผม ดินเสาะลงหมดเลยนะครับ ใช่วันนี้น่าจะไม่เข้านะครับวันนี้เพราะว่ามันมันฝนตก นะครับสิเทปูนอีกหลายรถอยู่ครับพี่น้อง เอาดินใส่แล้วก็เทปูนมันจังสีดินจะมันไหลหนีครับพี่น้อง เอาเหล็กยึดดีๆเนาะ ตกมากก็ดีครั้งนึงให้ดินแน่น เสาะลงหมดเลย กำแพงก็ไม่มีไม่มีรอยร้าวนะครับกำแพงแน่นดีนะครับ ช่างน้อยเดินดูแล้วแน่นดีแน่นหนาดี โอ้ยพี่น้องนะเสาะลงหมดเลย จุดละ เสาะลงหมดเลย ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยร้าว มีแต่ดินทรุดเฉยๆแน่นหนาแน่นหนาอยู่ ถือว่าโอเคครับพี่น้องก็พอดีละพิสูจน์กำแพงไปน้ำ ว่าจะแน่นหนาขนาดไหน โอ้ยมันนี่นะพี่น้องนะ เพราะว่ามันถ้าจะเทปูนว่าเป็นอย่างเอาดินใส่ไม่ได้ไม่เป็นไร เอาดินใส่ใหม่แล้วก็ถมดินแน่นๆพอดีแต่ให้แน่นไปนะพี่น้องเนาะ มันไหลลงไปข้างล่างเบิด ต้องเอาดินใส่แน่นๆดักฝนหยุดตกก็ต้องเทปูนเลย มันจะอยู่ ต้องเทปูนเลยนะครับถึงจะอยู่ มันบรรยากาศไปแล้วนะ ฟ้าหลัวทั้งวันเลยวันนี้ ฟ้าหลัวทั้งวันเลย น้ำเต็มทุ่งนาเลยนะพี่น้องน้ำเต็มทุ่งนาเลยนะตอนนี้ เดี๋ยวเราไปบนด้านด้านล่างพี่น้องไปดูด้านล่างก่อนว่าดินจะเซาะขนาดไหน ตกแห้งครับฝน แรงมากแรงมาก ตกแรงมากตกแรงมาก ปาด นึกว่าทะเล เต็มทุ่งนาเลยครับผม นึกว่าน้ำทะเลเต็มทุ่งนาเลย พี่น้องน้ำไหลทางเสาะไปเบิด อืม กะบ่ค่อยลงหลายเหมือนเดิมครับผมพอมันลงลงแล้วก็ไปน้ำก็ไปลอยห้อยห้อยเกาครับพี่น้อง แล้วก็ไปลอยเกา โอเคพี่น้องครับประมาณนี้ครับผมมาอัปเดตให้เบิ่งครับผมว่ากำแพงเขาจะเป็นจังไหนเนี่ยฝนตกเมื่อคืนนะครับเนาะ กำแพงก็แน่นหนาดีนะครับมีแต่ดินทรุดลงเฉยๆครับผมกำแพงไม่มีรอยร้าวครับพี่น้อง คลิปนี้สั้นเลยขอฝากไปสั้นๆนี้ก่อนเด้อขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินครับผม คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้พบกันคลิปหน้าเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆด้วยพี่น้องเด้อ ถ้าท่านอยากขอกล่าวเข้ามาสวัสดีครับสวัสดีไม่ใช่ครับพี่น้องเราลำเรื่อยๆด้วยครับผม